สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของชาวราศีพิจิก โดยใช้โหราศาสตร์ยูเรเนียน ประจำเดือนกันยายน 2568 ขอเชิญชาวพิจิกรับชมได้เลยค่ะ
กันยายนนี้ ชาวพิจิกเหมือนถูกผลักให้ลุกขึ้นยืนบนเวทีชีวิตจริงนะคะ ดาวอังคารรวมพลังกับดาวพลูโต ส่งกำลังไปยังซีอุส เดือนนี้พลังแห่งการลงมือทำและการผลักดันตัวเองเข้มข้นมาก คุณจะมีแรงผลักจากภายใน เหมือนมีไฟที่พร้อมจุดประกายให้เปลี่ยนปัญหาที่ค้างคามานาน ให้คลี่คลายได้ และคุณกำลังบอกกับตัวเองว่า ฉันต้องทำให้ได้ ตัวอย่างเช่น คุณกำลังประชุมแล้วถูกท้าทายด้วยคำถามยากๆ คุณเลือกที่จะอธิบายทุกอย่างอย่างมั่นใจ จนทุกคนต้องยอมรับในความสามารถของคุณ ควรใช้โอกาสนี้ในการปิดดีลการค้า หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ต้องใช้พลังใจสูง ต่อมา พลังของดาวเสาร์สัมพันธ์กับยูเรนัส และพลังลึกของพลูโต ส่งผลให้เกิดแรงบีบคั้น ที่บังคับให้คุณเปลี่ยนแปลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ บางอย่างในชีวิตคุณเหมือนถูกบังคับให้ปรับ อาจเป็นเรื่องงาน ระบบองค์กร หรือแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์ที่ต้องชัดเจนเสียที พลังนี้บอกว่า ถึงเวลาปรับโครงสร้างชีวิต เช่นบริษัทประกาศปรับโครงสร้างกระทันหัน งานที่คุณทำมานานถูกโยกย้าย มันอาจเครียดได้ แต่เชื่อเถอะ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น กลางเดือน ดาวพฤหัสกับศุกร์ส่งพลังบวกถึงดวงอาทิตย์ พลังแห่งการให้โอกาส และความเอ็นดูจากคนรอบข้างเริ่มเด่นชัด ความสัมพันธ์ส่วนตัวมีความอบอุ่น หรือการได้รับผลตอบแทนที่รอคอยเริ่มเด่นชัด นี่คือแสงสว่างหลังพายุ คุณอาจได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน เช่น ลูกค้าที่เคยปฏิเสธกลับมาติดต่อ หรือได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ที่คุณไม่คิดว่าจะเห็นคุณค่าในตัวคุณ สุดท้าย ดาวเนปจูนสัมพันธ์กับดวงจันทร์และโพไซดอน เดือนนี้คุณจะมีอารมณ์อ่อนไหวและสัญชาตญาณแรง ความรู้สึกจะไวต่อสิ่งรอบตัวแบบเหลือเชื่อ เช่น ลางสังหรณ์ หรือความรู้สึกกับบางคนบางเหตุการณ์ที่มันใช่ หรือมันไม่ใช่ ให้ฟังสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้น ถ้าลังเลเรื่องใด ให้ฟังเสียงหัวใจ เพราะเดือนนี้หัวใจคุณแม่นกว่าตรรกะซะอีกค่ะ
เรามาเช็คเรื่องการงานกันนะคะ งานของคุณในเดือนนี้ เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายที่ต้องรักษาสมดุลให้ดี ต้นเดือน พลังของอังคารประกบพลูโต เท่ากับซีอุสทำให้คุณเจอแรงกดดันแบบไม่ทันตั้งตัว จะถูกท้าทายให้แสดงฝีมือ เช่น เจ้านายมอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้ทำพร้อมเส้นตายสุดโหด หรือทีมงานที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ คุณอาจรู้สึกว่า นี่มันเกินไปไหม แต่เชื่อเถอะ นี่คือช่วงที่คุณต้องปล่อยของ ความสามารถที่ซ่อนอยู่จะถูกดึงออกมาอย่างเต็มที่ กลางเดือน พลังของเสาร์เท่ากับยูเรนัส หารด้วยพลูโต อาจทำให้คุณเจอการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เช่น บริษัทประกาศปรับโครงสร้าง หรือถูกยกย้ายหน้าที่แบบไม่ทันตั้งตัว คุณอาจรู้สึกเครียด แต่สถานการณ์นี้จะผลักคุณให้ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือสร้าง connection ที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคต ปลายเดือน พลังของพฤหัสหารด้วยศุกร์เท่ากับอาทิตย์ จะนำสิ่งดีๆเข้ามา เป็นเหมือนรางวัลของความอดทน คุณจะได้รับการยอมรับ อาจได้รับข่าวดีเรื่องโบนัส คำชมจากผู้ใหญ่ หรือมีคนยื่นข้อเสนอที่ทำให้คุณยิ้มออกอีกครั้ง เดือนนี้ ถ้าเจอปัญหา อย่าท้อถอยนะคะ ใช้พลังของคุณพิสูจน์ตัวเอง เพราะผลลัพธ์จะทำให้คุณภูมิใจในตัวเองแบบสุดๆ
ด้านการเงิน เดือนนี้การเงินของคุณเหมือนเจอทั้งฝนและแสงอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนะคะ ต้นเดือน พลังของพฤหัสมีผลต่อศุกร์กับอพอลลอนทำให้เงินเริ่มเข้ามาจากสิ่งที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ เช่น โครงการที่เคยลงทุนไว้เริ่มจ่ายผลตอบแทน หรือมีคนชวนลงทุนแล้วได้กำไรเกินคาด คุณจะรู้สึกว่าอย่างน้อยสิ่งที่ทำไว้ไม่สูญเปล่า แต่ก็มีแรงกดจากเฮดิสกับเสาร์ที่เชื่อมโยงกับยูเรนัสทำให้มีเหตุให้ต้องใช้เงินแบบไม่ทันตั้งตัว อาจเป็นซ่อมบ้าน ค่ารักษาพยาบาล หรือเรื่องที่คุณคาดไม่ถึง ลองนึกภาพกำลังดีใจได้เงินเข้าบัญชี แล้วอยู่ๆต้องจ่ายก้อนใหญ่ทันที คุณอาจเหนื่อยใจ แต่ก็จะเอาตัวรอดได้หากคุณวางแผนเผื่อไว้อย่างดี ปลายเดือน พลังของพลูโตเท่ากับแอดเมตอสกับเมริเดียน ส่งสัญญาณว่า ถึงเวลาปรับระบบการเงินครั้งใหญ่ บางคนอาจตัดสินใจปิดหนี้ที่ค้างมานาน ขายของที่ไม่จำเป็น หรือเปลี่ยนวิธีจัดการรายรับรายจ่ายทั้งหมดเพื่อเริ่มต้นใหม่ เดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อนาคตการเงินคุณมั่นคงกว่าเดิม การเงินเดือนนี้ ถ้ารู้จักวางแผนและยืดหยุ่นกับสถานการณ์ คุณจะไม่ใช่แค่เอาตัวรอด ได้ยังวางรากฐานให้แข็งแรงขึ้นในอนาคตอีกด้วยนะคะ
ด้านความรักและความสัมพันธ์ ความรักของชาวพิจิกเดือนนี้ เหมือนหนังรักที่มีทั้งฉากหวานและฉากดราม่าค่ะ ต้นเดือน พลังของอาทิตย์เชื่อมโยงกับศุกร์ทำให้คุณมีเสน่ห์แบบจับต้องได้ บางทีคุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังมีคนแอบมอง คุณอาจได้รับข้อความทักทายจากคนที่ไม่คิดว่าจะสนใจคุณ หรือถ้ามีคู่แล้ว ช่วงนี้คนรักจะทำให้คุณยิ้มได้ง่ายขึ้น เขาอาจมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ หรือใส่ใจคุณมากกว่าที่ผ่านมา แต่กลางเดือน พลังของเนปจูนเท่ากับคิวปิโด อาจทำให้คุณเผลอคาดหวังเกินไป ความรักดูโรแมนติกก็จริง แต่บางครั้งคุณอาจอ่านใจอีกฝ่ายผิด เช่น เขางานยุ่งมากจนเงียบไป หรือมีเรื่องเครียดๆ แต่คุณกลับคิดว่าเขาเปลี่ยนไป ลองตั้งสติ อย่าให้ความมโนของคุณมาทำร้ายความสัมพันธ์นะคะ ปลายเดือน พลังของพลูโต เท่ากับ Ascendant ส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ บางคนอาจตัดสินใจจริงจังกับความรักที่คุยกันมานาน ขยับสถานะให้ชัดเจน หรือถ้าความสัมพันธ์ไหนที่ฝืนมานาน คุณอาจเลือกยุติ เพื่อเปิดทางให้ความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทน เดือนนี้ความรักของคุณคือบทพิสูจน์ใจว่าใครคือคนที่คู่ควรกับคุณจริง ๆ นะคะ
ส่วนด้านสุขภาพและพลังชีวิตนั้น เดือนนี้สุขภาพของคุณชาวพิจิก เหมือนร่างกายกำลังบอกว่า ฉันเหนื่อยแล้ว ช่วยดูแลฉันบ้าง เพราะพลังของดาวอังคารรวมกับดาวเสาร์ส่งผลถึงจุดเจ้าชะตา เกิดภาวะกล้ามเนื้อ ข้อ เอ็นตึง และอักเสบจากการใช้งานหนักอย่างต่อเนื่อง เช่น ยกของหนักบ่อยๆ หรือขับรถนานๆ อาการพบบ่อยได้แก่ ปวดหลังช่วงล่าง ก้นกก ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ เป็นตะคริวตอนกลางคืน ถ้าคุณเคยนั่งทำงานยาวๆ แล้วลุกขึ้นมาปวดเอวจนต้องเอามือจับหลัง นี่คือสัญญาณเตือนว่าพักบ้างเถอะ คำแนะนำคือ ยืดเส้นยืดสายบ้าง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอหนักๆ เสริมด้วยแมกนีเซียมหรืออิเล็กโทรไลต์ก่อนนอน ต่อมา ดาวเนปจูนรวมกับดาวแอดเมโทสส่งผลต่อดาวจันทร์ ร่างกายคุณจะอ่อนแรงแบบเรื้อรัง ภูมิคุ้มกันตกลง เหนื่อยง่าย มีของเหลวคั่งหรือบวมน้ำ บางวันคุณอาจตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนยังไม่ได้นอน หรือบ่ายๆก็อยากกินหวานตลอด เป็นเพราะภูมิคุ้มกันและพลังงานในร่างกายลดลง อาการพบบ่อยคือ สมองล้า รู้สึกมึนตื้อ แพ้กลิ่นสารเคมีง่าย คำแนะนำ หลีกเลี่ยงทำงานในห้องที่เปิดแอร์แรงๆ หรือห้องอับชื้น ควรอยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก จิบน้ำบ่อยๆ ลดอาหารเค็มจัดและหวานจัดตอนบ่าย เดินเบาๆ 10-15 นาทีหลังอาหาร ปลายเดือนพลูโตรวมกับเฮดีสส่งผลถึง Ascendant อาการพบบ่อยคือ ท้องอืดขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ ริดสีดวง ฮอร์โมนเหวี่ยง เป็นสิวฮอร์โมน หรือปวดหน่วงท้องน้อย ประจำเดือนไม่ปกติ คำแนะนำ เพิ่มอาหารกากใย กินโปรไบโอติก ดื่มน้ำอุ่นตอนเช้าหนึ่งแก้ว งดนั่งยาวเกิน 50 นาที สครับผิว หรืออบไอน้ำเบาๆ สัปดาห์ละครั้ง จะช่วยการไหลเวียนและดีท็อกซ์ผิว เดือนนี้ถ้ารู้สึกว่าร่างกายไม่ไหว อย่าฝืน อย่าเก็บความเครียดไว้คนเดียว ดูแลตัวเองด้วยการพักจริง ๆ กินดีนอนดี และเช็คสุขภาพถ้าจำเป็น เพราะคุณต้องใช้ร่างกายนี้ไปอีกนานนะคะ
ต่อไปเรามาดูกันว่าชาวพิจิกมีวันไหนบ้างที่จักรวาลเป็นใจ วันที่ 4 กันยายน วันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นเรื่องเงิน การเจรจาสำคัญหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ คุณอาจได้รับข่าวดีเรื่องงานที่รอคอย หรือเงินพิเศษเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ วันที่ 9 กันยายน เป็นวันที่คุณมีพลังลุยแบบเต็มที่ งานที่ยากที่สุดก็สามารถทำได้สำเร็จ คุณจะได้รับความสำเร็จจากการลงแรง เช่น ได้รับผลกำไรงามจากการลงทุนค้าขาย ชนะการแข่งขัน คุณจะรู้สึกภูมิใจกับความพยายามที่ผ่านมา วันที่ 18 กันยายน เป็นวันแห่งความสำเร็จที่แท้จริง การเจรจาสำคัญผ่านฉลุย ความรักก็มีพัฒนาการอย่างชัดเจน เหมาะอย่างยิ่งที่ทำธุรกรรมสัญญาลงทุน หรือพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้า วันที่ 25 กันยายน ดาวพลูโตส่งพลังเปลี่ยนแปลงถึงตัวตนคุณโดยตรง วันนี้คุณอาจตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่ทำให้คุณก้าวไปอีกขั้น เช่น ปลดล็อกปัญหาที่คาราคาซังมานาน หรือเริ่มเส้นทางใหม่ที่เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนอาชีพ ย้ายบ้าน หรือเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์
ส่วนวันที่คุณควรระวังเป็นพิเศษได้แก่ วันที่ 12 กันยา ดาวเสาร์กดพลังดวงจันทร์ของคุณ ระวังความเครียดสะสม กดดัน งานถาโถมหนัก จนอารมณ์กระทบคนรอบข้างและร่างกายอ่อนล้า แถมยังมีปัญหาครอบครัวมาประดังทำให้คุณหมดพลังใจ ถ้ารู้ตัวว่าเหนื่อยเกินไป และก็ควรหยุดพักเพื่อชาร์จแบตบ้าง วันที่ 20 กันยายน พลังดาวอาจส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ เพราะความใจร้อนของคุณ เช่นทำของหล่นใส่เท้าตัวเอง หรือขับรถแล้วเกือบชนเพราะประมาท ทำงานพลาดเพราะความรีบและไม่รอบคอบ วันนี้คุณควรตั้งสติให้ดีค่ะ วันที่ 27 กันยายน พลังดาวทำให้คุณเกิดอาการอ่อนเพลียกว่าปกติ ภูมิคุ้มกันต่ำ อารมณ์แปรปรวนง่าย ระวังเป็นหวัดเพราะอากาศเปลี่ยน หงุดหงิดกับเรื่องเล็กน้อยจนทะเลาะกับคนใกล้ตัว วันนี้ต้องพยายามรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองนะคะ สีเสื้อมงคลของชาวพิจิกในเดือนกันยายนได้แก่สีแดงเบอร์กันดี้ ส่งเสริมความกล้าตัดสินใจและความสำเร็จในความทุ่มเท สีน้ำเงินเข้มช่วยให้จิตใจมั่นคงแม้มีแรงกดดัน สีเขียวมรกตดึงดูดโอกาสดีๆ และผู้สนับสนุน น้ำหอมเสริมพลังที่แนะนำคือกลิ่นแนว Aromatic and Herbal จะช่วยลดความตึงเครียดของร่างกายและจิตใจ ตัวอย่างเช่น Jo Malone London Lavender and Coriander กลิ่นแนว Woody Soft ช่วยเสริมความมั่นใจของจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน เช่น Le Labo Santal 33 และกลิ่นแนว Tea and Clean ช่วยปลุกพลังใจลดอารมณ์หม่นหมองและหงุดหงิด เช่น Bvlgari Eau Parfumée Eau Thé Blanche
ส่วนเครื่องประดับนำโชคในเดือนนี้ได้แก่ลาบราโดไลท์และ Black Pearl ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคำทำนายของราศีพิจิก หากคุณชอบ อย่าลืมติดตามเรา Sandee639 ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราตั้งใจทำนายดวงของคุณอย่างแม่นยำด้วยหลักของโหราศาสตร์ยูเรเนียน ท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ทุกอย่างรอบตัวที่กำลังเปลี่ยนไป มันคือเวทีใหม่สำหรับคุณ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ